ยำกุ้งลายเสือลังเลนะคะ กินกับขนมจีนด้วย
เบลเลอร์อ่ะกุ้งลายเสือ
อือหือเผ็ดอร่อย อืม
เผ็ดสึก
เนี่ยเป็นคนประเภทที่กูไม่ทำอ่ะรอหน่อยเดี๋ยวมึงก็ทำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะทำเมนูยำกุ้งลายเสือลังเลนะคะ
ทำไมลังเล
ก็ไม่รู้จะกินสุกกินดิบดีก็เลย
อ๋อ
ทำทั้งสองอย่างเลยละกัน
ลองทั้งคู่ไปเลย
เออแต่จริงๆมีปลาร้านะ
โอ้ยดีเลย
ดีเลยที่หายมานานห่างหายมานาน แล้วเราจะกินกับขนมจีนด้วย เรากำลังเดินทางไปซื้อของกันนะคะ
ครับ
ก็ ร้อนจนตกใจ
อืม ตอนนี้เราได้อันนี้มาแล้วนะเราได้พริกแห้ง แล้วก็ผักอะไรไม่รู้กับอันนี้น่าจะหอมแดงมั้งจ้าเอ๋เอามะนาวอันไหน
ลูกละเก้าว่ะ
ลูกละเก้าบาทแต่มันเป็นลูกแบบไร้เมล็ดเลยนะ
อุ้ย เอาเอาน้องกิ้งมาได้ไงอ่ะ เฮ้ยตลกกับเมื่อกี้
ครับเมื่อกี้นี้ที่มีมะเขือตกนะมันก็คือไอ้มะเขือกล่องเล็กๆเนี่ย
แล้วที่ตลกคือ พี่เขาก็เดินมาเก็บใช่ไหมนี่รีบพูด ผมไม่ได้ทำนะครับพี่
<laughs>
เขาก็ขำเลย
save ตัวเองไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนโอเคครับไป
กลับถึงบ้าน นั่งกินแบบหมูปิ้งรองท้องก่อน นั่งสบายไหม
นั่งคนแรก
เดี๋ยวนี้เขาจะแอบมานั่งตรงนี้คนเดียวเลยนะ
ไม่ของปีปีไปแล้ว
เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ไปยำกันแล้ว
นี่ครับทุกคนตัวเบลเลอร์อ่ะกุ้งลายเสือพริกแน่นๆใบอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนผักแล้วก็ขณะที่เรากำลังทำครัวอยู่นั้นฝนตกครับ
ตัวพริกนะจ๊ะ เขาบอกว่าเขามีนั่น
ลมระบายอากาศ
เออนั่นน่ะ อยากให้มีช่วงทำอาหารกันไหมอันนี้ถามคนไม่มั่นใจ ไม่รู้ชอบกันเปล่า ถ้าเกิดว่าชอบก็จะใส่ทำให้ แต่ถ้า ไม่ได้ชอบมากก็บอกได้นะคะ ว่าอยากให้ใส่หรือเปล่า
ครับผม นี่หกตัว โอ้เด้งดึงดังครับ อืมแซ่บๆไป พร้อมไข่ปลาโอ้โหน้ำดำแบบ ถ้ามันไม่เปรี้ยวไม่ต้องเติมเปรี้ยวแล้วนะเดี๋ยวมันไปเปรี้ยวของมันเองตอนไหนชิมนะ โอ้ยเผ็ด เผ็ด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 ใส่ไปหมดเลยเผ็ดจนล้วนแล้วพูดไม่ได้แล้ว
ยำเลยนะ
เอ้า พอสุดท้าย
อุ้ยน้องแบบโคตรหน้าตาดีอ่ะ เออ มืดจ้ะ
โอ้ย
มัมมัมเอากุ้งสุกก่อนละกัน
ได้ครับ
อืม
อะไร
อีนานเลยปะ
อะไรนะ อืม
อืมอืมสุกพอดีปะหนูว่า ไม่สุก <laughs> โอเคนะ
อืม
อืมหนูรู้แล้วลืมอะไร ผักแบบพวกผัก
อ๋อ
อืมไม่ยำนานลืม
เนี่ยเนี่ย เนี่ยทุกคน เนี่ยกินคู่กัน
อืม อือหือ
อือหือ
ไม่รอแล้ว อือหือเผ็ดอร่อย
เผ็ดจริง
เผ็ดเค็มเค็มสะใจไหม
เค็ม
เค็มเยอะปะ
อืม
<laughs>
โอ้จึก
อือหือ อืมเผ็ดเผ็ดเผ็ดเหรอ
เผ็ดจริง
ดื่มน้ำแล้วกั้นหายใจหายหายยัง ดื่มน้ำแล้วกั้นหายใจสามอึกหนูเคยทำมาหาย แต่ว่าอาจจะเป็นน้ำเปล่าหรือเปล่าต้องไม่ใช่น้ำมันเนี่ย แค่ขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าหายใจผิดจังหวะ
เผ็ดสะอึก
เผ็ดเลยเหรอเผ็ดขนาดนั้นเลยเฮ้ยจะหายสึกแล้วเห็นไหม
อืม อืม
เคล็ดลับนี้ใช้ได้นะคะทุกคนหนูแบบไปเจอมาโคตรโชคดีสะอึกทีไรทำแบบนี้หายตลอด
มาหาได้ไงกินน้ำไปห้าขวด อือหือ
อืม อืม
อืม
สดนะเนี่ย
อืม
ขนมจีนอะไรอ่ะเอ้ย
มันที่ไหนมีด้วยเหรอ
ขนมจีน ขนมจีนเอาบนบนนะคือหนูจะคลุกน้ำไม่หมดแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
อยากรู้เหมือนกัน
อืม
อืมอืมโคตรอร่อยเลย อืม อืม อืมอันนี้อร่อยมากไม่กินนานหรือเปล่า
อืม
อืม
เค็มดีมากอ่ะ
จริงเหรอ
นิดหนึ่ง
คือตอนแรกอะก่อนที่จะเติมน้ำปลามันเค็มอยู่แล้ว
รอ
เค็มอยู่แล้วปลาร้าต้องสามช้อนที่รักหมดขวดอะก็จำไว้ว่าเปรี้ยวกับเค็ม
เดี๋ยวมันมาเอง
ใจเย็นๆมันมาแน่ เพื่อแก้เผ็ดอ่ะเจ้าหนู ปรุงอาหาร
โอ้
คือใส่พริกน้อยกว่าที่ผ่านมาด้วยเนี่ยหรืออาจจะเป็นเพราะพริกแห้ง เราเจอแมวแล้วนะคะตอนแรกหาไม่เจอ
ใช่ครับยังจัดของไม่เสร็จ
ไม่เสร็จสักที
อืมมากุ้งไปพร้อมแล้ว
ได้ยินเด็กๆวิ่งมา
เดี๋ยวไปวิ่งเล่นด้วยแป๊บนึง
เฮ้ยน้องสุกพอดีน้องกุ้งสุกอ่ะ
เอาเหรอ
เอ้ยไม่ชอบอ่ะ
ดีดี
นี่โอเคปีวีเอาเหลือ <laughs> ปีวีไม่อืออ่ะ
ก็เห็นตอนแรกบอกว่าไม่สุกดี
เออแต่มันก็สุกพอดีนะ
อ่ะ
อ่ะงงไหม
งง
อ่ะโอเคป่ะ อืม หวานเจี๊ยบเลย
อืม สุดยอด อืม โหเนื้ออร่อยมากเลย
อืม อืม
โหอร่อย อืมหยดทุกกรรมเคลื่อนไหว ครับผม
กินได้ไหมเผ็ดกินได้ไหม
ได้สบายมาก
จริงเหรอ พี่ไม่กินขนมจีนเลยเหรอ
ขอผ่านครับ
เออ
เผ็ดเกินต้าน
มันแก้เผ็ดเนาะ
อืมสาหร่ายไปพี่ช่วยได้
เมื่อวานไปอีเกีย ถูกใจการหอมมาก แล้วก็แบบยืนดูอยู่พักนึงเฮ้ยอันนี้ดีมากเลยนะเราชอบมากเลยอ่ะเอาก็เอ๊ะป๊าป๊าซื้อตรงไหนอ่ะแล้วเราก็หยิบดูป้ายเพื่อจะดูโค้ดว่าแบบน้องเขาหยิบได้ตรงไหน
อือหือ
ฮะมันจะหยิบได้จากตรงไหน
ตรงนี้เลยครับ ใกล้ๆนี่เลย ซื้อได้ตรงไหนเนี่ยข้างๆแท้
อ๋อเผ็ดเผ็ดมากเลยทุกคน
ๆอืม
อืมแล้วเราก็ไปเดินโฮมโปรในอีเกียใช่ไหม
อืม
เราไปโฮมโปรเสร็จแล้ววางแผนว่าเดี๋ยวจะไปเดินอีเกียต่อ
ครับ
แล้ว map ในอีเกียน้องเขาจะเป็นวงกลม
ไม่เราเผา
อะไรนะคุยกันไม่รู้เรื่องไหม อะไร
เราวางแผนไว้ว่าเราเดินอีเกียเสร็จจะไปโฮมโปรต่อเฮ้ย
อืม ไม่ใช่หนูถูกแล้วจ้อง
เออหนูถูกแล้ว
จ้องเถียงให้ได้ทุกเรื่องค่ะคุณแล้วพักเนี้ยเขาเถียงหนักกว่าเดิมแบบโอ้โหไม่รู้จะยังไงแบบ
ไม่ครับ บีบีไม่เถียงครับเพราะบีบีเผ็ดอยู่
นี่ดูขนาดแบบ
ใครจะเถียงหนูได้มันเผ็ดอยู่
เออกลับมาเสียงลงเลยเผ็ดอะ
อืม
เราออกมาจากโฮมโปรใช่ไหม แล้วเรากำลังจะไปอีเกีย
ครับ
เราก็ แผนผังอีเกียเป็นวงกลมเราก็จำได้แล้วว่าอีเกียอยู่ซ้ายมือ
อืม ออกจากโฮมโปรปุ๊บ
เลี้ยวซ้ายยาว เพราะแบบเมื่อไหร่จะถึงนาทีเดินเกือบสิบนาทีอ่ะพอเราซื้อของอีเกียเสร็จออกมาปุ๊บโฮมโปรอยู่ติดกับอีเกีย
ใช่
<laughs> อยู่แบบ
เดินไปฟอเรสต์กัมเดินเรื่อยๆไม่รู้ว่าเป้าหมายไปตรงไหนแล้วอ่ะ
heart แตกเลยคือมันตลกอ่ะหมดหลายรอบอ่ะไม่ถึงนาทีทำไมไม่ถึง
อืม เออทำไมไม่ถึง
แล้วมันไกล
มันมันไกลมากเลยเหรอ
เออมันไกลจริงๆนะทุกคนเดินจนปวดขา
เออ อืม
คือที่มะเขือเทศร่วงอ่ะมันไม่จบแค่นั้นนะทุกคนโหมันร่วงไม่ได้ร่วงธรรมดาบีเขาคัดก้อนก่อนร่วงคือกระจายอ่ะมะเขือเทศกระจายเต็มพื้นเลย
เบบี้ก็บอกว่า
อืม
สวยกูแล้วสิเออกูต้องเก็บสินะก็เราก็ก็ไปเก็บแป๊บเดียวพี่พนักงานวิ่งตามมา
แบบเออไม่คิดว่าเขาจะพูด
ก็ในใจพี่แบบเฮ้ยเขาวิ่งตามมาเขาเห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นไหมผมเปล่านะ
ผมไม่ได้ทำนะครับพี่แล้วเขาแบบ <laughs> มาร่วงเองนะครับแล้วเขาก็ขำ
ครับมาล่วงเองครับ
หนูก็แบบ
ผมดูมะนาวอยู่นะพี่ผมไม่ได้จับมันเลยนะ
อืม
มันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะเรารถเข็นจอดเฉยๆยืนยืนแป๊บนึงกระโปรงเด็กนักเรียนร่วงที่เป็น
ข้างแบบอะ
เป๊ะ
<laughs> หนูแบบ
ใครทำมานี่ใครทำมาผมเปล่านะ
ก็คือหนูยืนดูอยู่ใช่ไหมมันก็มีคนเดินผ่านแล้วก็ข้ามไปไงก็ไม่มีใครเก็บหนูก็แบบเอ้ยมันไม่มีใครเก็บเลยป้า
เออ แล้วไปก็พูดอีกว่ากูสินะ เราก็ต้องเก็บไปครับ
ไงก็เพื่อเขาเก็บมา
อืม
โอ้น้องเขาแบบว่า al dente นะกุ้ง al dente หนูไม่คิดเลยนะว่ากุ้งลายเสือมันจะสุกยาก
อืมตกยากตัวหนา
จริงๆเออ อยู่พี่ต้องกินขนมจีนด้วยดีจะได้ได้ภาพไม่เอาเลย
เฮ้ยรอก่อน
ของหนู <laughs> เอา ไป อืม
อืม อร่อยอ่ะ ปลากรอบนะอร่อยมากเลย
ผัดจริงจังมั้ย
หืมคือปลาอะไร
อืมทำไม
เหรอ
อืมถูกที่ซื้อมานะคะ
อืม
มันจะมาขยายขยายจากกระโปรงที่ร่วงอ่ะ มันจะมีคนประเภทที่กูไม่ทำอ่ะรอหน่อยเดี๋ยวมึงก็ทำอืมเดี๋ยวมึงเอาแน่สมมุติที่อย่างหนูบอกให้แบบล้างจานยกตัวอย่างมาได้ไกลเลยนะคะทุกคน
อ๋อรู้อยู่แล้ว
<laughs>
ใกล้ตัว
คือเวลากินเสร็จทุกครั้งอ่ะ
อืม
หนูอยากจะเก็บจานเลยเพราะจะได้เคลียร์
ครับ
แต่เขาจะขี้เกียจหน่อยเพราะว่าเขาเหมือนอิ่มเลยบอกให้นั่งพักอะไรเงี้ย
อิ่มก็พักไปก่อน
เออ สักพักหนึ่งพี่พีเก็บจานด้วยนะคะครับผม
อืม
คือที่เราบอกกันเราอยากให้เขาแบบลุกไปเก็บเลยแต่เขาก็ยังไม่เก็บ
แช่ครับ
เอ๊ะชั่วโมงผ่านไปไม่เก็บทนไม่ไหวละลุกไปเก็บเองเพราะทนไม่ไหว
ได้เหรอ
แต่แต่เวลาที่มันมีโดนแบบนี้มีแบบรู้สึกแบบมันขั้นเนื้อขั้นตัว กูโดนมึงหลอกเนี่ย แต่ไม่ได้แบบว่านะอื่นๆสิ่งอื่นๆทุกๆอย่างอะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรืออะไรก็ตามเหมือนเหมือนแพ้
อ่าเหมือนเราแพ้
เออมันแพ้แบบเราอดทนไม่มากพอแล้วแบบ แต่ทนไม่ไหวจริง อืมนั่นแหละ หนูเชื่อเลยว่าไม่ควรเป็นเหมือนกันมันทนไม่ไหวใช่ไหมทุกคน
อืม
มันทนไม่ไหวต้องทำพอทำเสร็จแล้วมานั่งเจ็บใจกูทำทำไมแต่ไม่ทำก็ไม่ได้มันทนไม่ไหวไง หืมพริกแบบพริกพริกแห้งคั่ว กลิ่นฉุนมาก
อืม โอ้ย ช่วงนี้ แซลมอนแพงอาจจะต้องรอหน่อยนะครับ
จริงเหรอ
อืม
แรงแรง
มันขึ้นราคาไง
เข้าใจแล้ว ไม่น่าหาเลย กินหมดเลยเหรอ
หืม
อะไรอ่ะ
เอาไม่หมดแล้วเหรอ
หมดอันใหญ่เลยอ่ะ
อร่อยมันอร่อยจริงอ่ะ เอ้ากุ้งหมีไปไหน
โอ้หรืออะไรก็กินไปเมื่อกี้
วิเด็ดหัวมาแล้วก็วางคืนไว้เงี้ย
หนูก็เด็ดเมื่อกี้เนี่ย
หนมมันยังกรอบอยู่เนาะ
เกือบไปหลายวันแล้ว
จากบอนชอน เทปวันอังคารที่แล้ว อืม กรอบอะ
อืม
แล้วอร่อยด้วย
ถึงว่าถึงว่าเขาไม่กินเลยเขากลัวไม่กรอบ
โอ้ย
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องนัทโต้งด้วยนะคะ
ครับผม
ใครอยากให้ทำเมนูอะไรอยากให้ทำอะไรเม้นมาได้นะคะ
อืมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย